สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน มื้อนี้ก็สิมาซั่วหมากแตงเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่าเนาะ ซั่วหมากแตงกินหลิ้นพี่น้อง บ่ได้ซั่วหน่วยใหญ่ดอกพี่น้อง หน่วยส่ำนี้ก็พอเนาะ เลือกเอาหน่วยน้อยมันพี่น้อง บ่ฮู้ผู้ใดเคยกินนี่เนาะ แต่ว่าตอนนี้ข้าวคั่วเบิดพี่น้อง กำลังคั่วข้าวคั่ว ก็ถือโอกาสคั่วข้าวคั่วไว้เลย อยากเฮ็ดกินจั่งสบายพี่น้อง เพราะว่าคั่วข้าวนี่ต้องไฟอ่อนๆ ใช้เวลาเฮิงพอสมควรเนาะ เวลาอยากเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ใส่ข้าวคั่วก็จั่งบ่ได้เสียเวลามาคั่วอีกพี่น้องเอ้ย ดังไฟเพื่อสิติดเนาะพี่น้อง ดังไฟแต่เฮิงเลย ไฟเฮาก็เริ่มติด ก็เริ่มแบบเป็นสีหน่อยหนึ่งข้าวคั่วก็เลย เพราะว่าใส่แฮงแล้วก็บ่ได้ มันสิดำ ข้าวบ่หอมเนาะ มันเป็นเมนูของกินหลิ้นเนาะพี่น้อง เฮาสิใส่ติ้วไม้ขูดขูด ไม้ไผ่บ้านไปถากเอา แล้วก็ถ้าใส่บ่วงก็มันสิตอนใหญ่โพด เอานี่ขูดให้เป็นเส้นเอาเนาะ วันนี้ก็สิมาขูดหมากแตงเนาะพี่น้อง ข้อยก็เอาในมันออกใส่กระโตกเนาะ นี่พี่น้อง นี่ ถ้าอุปกรณ์หมากหุ่งมันสิเส้นน้อยโพด ถ้าเอาบ่วงก็ใหญ่โพด ต้องการให้มันเป็นเส้นแนวนี้เนาะพี่น้อง นี่ นี่ ก็ต้องใส่ไปถากเอาเปลือก เปลือกไม้ไผ่บ้านเนาะ ไม้หยังก็ได้ที่เฮามี ไม้ไผ่ไม้บงได้เบิด ขูด ย้านบ่มีคนกินนำพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดหน่วยน้อยๆ เนาะ กินหลิ้นพี่น้อง ใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่ว หมากพริกแห้งตำใส่น้ำปลาแดก แล้วก็แป้งนัวเนาะ เส้นมันก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง เฮาสิเลือกสุกหน่วยแบบบ่ได้สุกคักปานใด หน่วยส่ำใดส่ำหนึ่งนะ ถ้าสุกคักมันสิเละโพดเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ขูดแล้วล่ะ หมากแตงมันอยากสุกแน่เนาะพี่น้อง ต้องเอาหมากแตงแบบส่ำใดส่ำหนึ่งแข็งๆ เลย ข้าวคั่วของเฮาก็บ่ทันได้พออยู่เนาะพี่น้อง เอาดำๆ กว่านี้ ถ้าเอาส่ำนี้ไปตำมันสิขาวเกินไปเลย ต้องแหมๆ กว่านี้ ไฟอ่อน อ่อนเกินไปแล้วก็บ่จักไฟก็แต่เฮิงเลยเสียเวลานำข้าวคั่ว โอ้ย เดี๋ยวนี้มิวกี้นอนอยู่ ข้อยก็ขึ้นมาคั่วข้าวคั่ว เพื่อข้อยคั่วข้าวคั่วยันตื่นก่อนเลย ก็อย่าดอกพี่น้อง เพราะว่าจั่งใดก็สิไปปั่น สิไปบดตอนเพิ่นตื่นนอนหั้นแหละเนาะ ตอนนี้ข้าวคั่วของเฮาก็แล้วแล้วเนาะพี่น้อง กระทะสู้ชีวิตของเฮาคือเก่า ให้มันเหลืองประมาณนี้ ถ้าบางคนอยากเฮ็ดข้าวคั่วดำก็คั่วจนดำๆเลยก็ได้พี่น้อง เหลืองประมาณนี้ ตำออกมาสีมันจะพอดีเนาะ ยังออกไปทางดำเลยพี่น้อง ข้อยสิใส่ใบหัวจังไคร้นำ จั่งหอม ใบตะไคร้มันก็สิกรอบเนาะพี่น้อง แล้วเราไปบด เราไปตำมันก็หมุ่นเข้ากัน ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่แบบคั่วข้าวละล้า ลองใส่ ตัดใบตะไคร้มาใส่ มันก็สิหอมเข้ากับข้าวคั่ว รอบดเนาะ มันเย็นกว่านี้ก่อนพี่น้อง เย็นพอดีอุ่นหน่อยหนึ่ง เย็นเกินไปมันก็ลานแหลกอีกได้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ข้าวคั่วของเราก็ปั่นแล้วแหละเนาะพี่น้อง วันนี้ก็สิมาใส่หมากพริก หมากแตงมันอยากเละคือข่อยว่านั่นแหละ ต้องมันแข็งๆกว่านี้อีก เก็บแตงสุกมันก็บ่คักเลยพี่น้อง แต่ว่าสิเผ็ดบ่จักใส่เบิดนี่ พอแล้วพี่น้อง ตรงนี้ก็เผ็ดพอแฮง ซั่วหมากโมคักพี่น้อง หมากโมพอดี บ่ต้องสุกแดงคัก แดงพอกระเทินส่ำใดส่ำหนึ่งเนาะ ถ้าหมากโมน่ะมันสิเข้ากันได้ ใส่ผักเสริมจักหน่อย แต่ว่าหมากแตงเขาสิบ่ได้ใส่ผักเสริมเนาะ
บ่หวานเนาะ
บ่หวานเนาะ หมากแตงมันบ่ค่อยหวาน หมากแตง ใส่ข้าวคั่วลงไปพี่น้อง
มึงอีกนะ ตื่นท้องไหม
เมื่อกี้อยากกินหมากแตง เมื่อกี้ก็ตื่นสักพักหนึ่งพี่น้อง ข้าวคั่วบดไปพี่น้อง คักปานยัง คั่วคือข่อยว่าสีมันก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าผู้ใดอยากได้ขาวกว่านี้ก็บ่ต้องเอาดำแฮง ล้นก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็ได้ ซุปแตงของเราก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง มันอยากเละคือข่อยว่า มันต้องหมากแข็งๆ เปลือกมันเหลืองหน่อยหนึ่ง สุกกิน คนไปคนมาให้ตอนน้อยลงน้อยลง เป็นน้ำเลยพี่น้องเอ้ย ก็ประมาณนี้เลยเนาะ ตอนนี้ก็ได้เวลากิน มิวกี้ก็กวนกวน
เด้อพี่น้อง
บ่ได้มัดผมให้
กินจุ่มบักแตงกับข้าว
พ่อกับแม่ให้คักกินกับข้าว ข่อยกินบ่แล้วดอกข่อยกับข้าวพี่น้อง ชักกินเล่นได้อยู่เนาะ บ่มีแนวกินมื้อนี้ พอดีว่าสิตำบักหุ่งกินอยู่สุมข่อย ตำบักหุ่งใส่
ข้าวกับจุ่มบักแตง
กินกับเส้นหมี่ หน่อไม้ก็มีเนาะพี่น้อง
ของบ่มีเลย
จำงาม
โอ้โห ก็น้ำไม้
จ้ำฮอดน้ำซุปบักแตง อยากกินทำไมเดี๋ยวมากินซุปบักแตง แกงหวายใส่กระดูกงัวเนาะเว้ย มันความจะว่าแซ่บเลยค่ะ
หมูมันจากมันบ่ข้างอะ
แกงดูกหมูก็บ่คัก มันมันๆ แล้วมันจะเป็นอะไร
ลูกงัวเจือจังหยุ่มยำหั้นนะ
โอ้
แกงหวายเดือนค่ะ
โอ้
มือซื้อหวายมาแกง
นั่นแหละรถ
จ้ำฮอดน้ำมัน
จำน้ำมันถูก
กินลิ้นหาได้อยู่แต่ว่ากินข้าวบ่ได้หรอกค่ะ
มาปีนึงคือซุปหมากแตง
ฮะ
ว่าเบิดปีนี่ก็หักเป็นซุปหมากแตงแล้ว
มันอยากเละนะ
หน่วยก็แข็งเติบ
เออมันบ่มีหน่วยแข็งมันอยากเละเติบแล้ว
ขูดขูด
ต้องแข็งๆกว่านี้มันจังขักน้องต้องเส้นงามๆเดียว ขับมันหวานมันสุกเลยกับพวกขัก
หมูผมจะแก่แดงหน่อยหนึ่งเนาะ
โม่กับสีแดงๆสักหน่อย ใส่ผักเสริมน้ำจักหน่อยยำผักเสริมน้ำหอมแซ่บนะคะ
โอ้ย
ถ่ายกินตำมะฮุ่ง
เฮ้ย
กินนี่แล้วเอามะฮุ่งมันตำกินกับข้าว ผิดอย่างมันพี่น้อง ใส่หน่อไม้พร้อมลวกเส้นหมี่ข้าวกินครับ ถอกโอ้ เอาอีกบ้าง
เอา ไว้สุก งูจักอยู่
ว่าหันกินจนบ่อยากเนาะ วางเจ้าพี่กาย ข่อยบ่ได้กินพี่กายบ่ได้กินเท้าเลย คลำของกินนั่นเด้พิษกรรมขนาดได้เท้ามันกินได้แต่ยังข้าวยังบ่เกิดพี่น้อง
มีกบน้อยเนาะ เที่ยวใช่
ยังก็แผ่วยังเห็น ลองกินเบ้างเลยจังหน่อย ทำกินก็สองทำเถื่อแล้วก็บ่ยากดอกพี่น้องเอ้ยทำพวกมันบ่ทันเกิดยาก ใส่มะเขือ มีหัวหอยจูบเลยเนาะ
ทำให้เขาถ้าเตรียมเขือมา
หัวหอยก็ได้อยู่ดอกสำใส่ถูกเท้าในภายหลุม มะเขือมะแขว้ง
เอามาอึ้ง
ซอยอันน่ะ ห้อนท้องเลยพี่น้องกินบ่ได้กินข้าว ก็ยังว่าของกินลิ้นข่อยกินกับข้าวบ่ได้หรอกแต่กี้เห็นกินกับข้าวอยู่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปแล้วบ่อยากกินกับข้าว ช่วงหมูก็กินกับข้าวแต่ก็ หมักหนัดซุกหมักยังซุกก็กินกับข้าวเดี๋ยวนี้กินบ่ได้ กินละล่ะหมักกินอยู่ คือไว้ตลาดแคมทางไปแล้ว จักมือไปตลาดแคมทาง มีแต่หมองเดียวนั่นแหละขายตลาดแคมทางไกลๆพูนทางเมืองบ้านโพมิวกี้พูนน้อง บ่อนอื่นก็บ่เห็น
ไปปอกเอาชานมาแกง
ชานไม่ใช่ มันไผ
ไม่เลยอยู่สมจะอาด
กะลี เราปลูกไว้ลายติ
บ่กินในดง
เออ อ่ะจะไป ว่าเนาะไปเวียกก่อน ไปหาปอกก่อนติเนาะ
ทุกบ้านเดี๋ยวมาเอาต้นว่า เต็มคันรถมัน
มันบ่ดับบ่หรือกกน้อยมันเข้าป่าไว้เบิด
เขาเอาไปให้
มันเป็นกกทำได้ชานค่ะแกงมันขมบ่หรือมันบ่ได้ขม
ผมครับ
แซ่บบ่ชานเชิญบ่เคยกิน
แข็ง
มันหัดแข็ง
แข็งกระดักกระแดก
กินไวน์ยังแซ่บกว่าไปตั้งอ่อน ครับแต่ว่าคนจะกินไวน์ก็กินชาน
ขมขม ขมก็จะกินได้ใช่ มันคือขมหน่อไม้
ไปกินแกงวายเฮิงเติบไปเลย นางไปถอดปลั๊กไฟค่ะ ก็โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้สำหรับกันเนาะ ห่อนท้องเลยพี่น้อง กินพอดีเบิร์ดง่อยติดหม้อเนาะ กับน้ำพี่น้อง วันนี้ก็สิไปหากินข้าวกินน้ำตามบังหุงต่ออีกพี่น้องเอ้ย พ่อคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง